ทุกคนสวัสดีครับ เราอยู่ที่ก๋วยจั๊บพระนครสาขาอ่างทองวิเศษชัยชาญนะฮะนี่ฮะทุกคนเลิศล้ำมากสี่แยกวิเศษชัยชาญตรงนี้ฮะ วิเศษสบายรีสอร์ทอยู่ตรงนี้นอนตรงนี้กินตรงนี้เลยทุกคนแล้วก็ไปตรงนี้ก็ไปวัดเขียนถ้าไปทางนี้ก็ไปวัดม่วงได้วัดม่วงพระพุทธรูปที่สวยที่สุดเรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะตนจะสวยที่สุดเนี่ยบางคนแล้วแต่ชอบนะฮะแต่สวยจริงๆทุกคนอยู่กลางทุ่งนาสีเขียวเดินไปทางหลังนี่ยิ่งแบบสวยมากนะเข้าทางประตูหลังของวัดนะฮะนี่คือก๋วยจั๊บพระนครอร่อยจนลืมปรุงเห็นไหมมีคลองตรงนี้ฮะโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญซึ่งเป็นอำเภอสำคัญนะนายแก้วนายดอกใช่ไหมฮะพ่อแก้วพ่อดอกเคยสร้างวีรกรรมนะฮะ บางระจันนะฮะจะมีอนุสาวรีย์ตรงทางไปวัด วิเศษชัยชาญแต่ที่อ่างทองจะมีวัดดังๆเยอะวัดป่าโมกวัดชัยโยวัดขุนอินทประมูลเฉพาะ3วัดนี้ก็แบบโอ้โหวัดสวยมากพระนอนนะฮะยิ้มหวานนะฮะที่วัดขุนอินทประมูลที่อำเภอท่าโพก็ดังแล้วก็นี่ฮะ ส้มตำยำย่างพระนครก็มานี่ฮะก๋วยจั๊บพระนครก็มีอันนี้ดังจริงฮะเพราะเขามี3สาขาที่ท่าเรืออยุธยาแล้วมาที่นี่อ่างทองวิเศษชัยชาญทุกคนวิเศษชัยชาญต้องมาพักที่นี่นะ อ่างทองต้องมาพักที่นี่ฮะเหมือนกับถ้าเกิดพักอ่างทองแล้วเหมือนกับชุมแต่ในเมืองบรรยากาศแต่ตรงนี้คือมีทั้งความเป็นเมืองความเป็นแซบนะฮะทุกคนความเป็นแซบอยู่ใน พื้นที่ที่เป็นประวัติศาสตร์เป็นแบบว่าอ่างทองนี่เป็นสัญลักษณ์ของอ่างทองนะทุกคน อ่างทองอ่ะก็คือเป็นลุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์เรื่องอาหารการกินนะต้องยกให้เขาอันนี้มีห้องแอร์ด้วยนะทุกคนแต่ก่อนที่เราจะ แซบนะฮะนี่เรามาดูบรรยากาศเลิศมากนะครับทุกคนมีทุเรียนไหมอ่ะทุกคนเขาน่าจะปลูกทุเรียนโอ้แต่ละผีเสื้อสวย ผีเสื้อสวยมากทุกคนนี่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 หยุดสิจะได้ถ่ายเธอเห็นไหมฮะ นี่ฮะอย่างที่บอกช่องของเราจะเป็นง่ายๆสบายๆที่จะได้ออกอีกหน่อยโลกจะจารึกเอาไว้ว่าช่องเราเนี่ยเป็นช่องแบบใครจะไปกินอะไรเที่ยวที่ไหนพักที่ไหนอย่างไปลำปางไปพักที่โรงแรมณบ้านแม่โรงแรมไพลินที่พิษณุโลกโรงแรม อุ้ยเยอะฮะโรงแรมรักไทยที่เชียงใหม่ นะเอสเทียรีสอร์ทคลองสวนพลูที่อยุธยา มาที่นี่ก็ต้อง วิเศษสบายรีสอร์ทนะฮะก็จะมีความหลากหลายของรีสอร์ทหรือยังไปทองหล่ออโศกก็จะมีโรงแรมระดับแบบโฮสเทลสวยมองเห็นไฟสวยๆระยิบระยับตอนยามค่ำคืนแล้วก็ไปกินติดมันหมูกระทะหรือจะไปร้านแซ่บอาหารญี่ปุ่นร้านแฮนนาริซึ่งจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นชาเขียวคาเฟ่ที่อร่อยแล้วก็ออกแบบเมนูได้เลิศหรือจะไปร้านโชกุปังก็อร่อยมากตรงปากซอย105โฮสเทลทองหล่อเห็นไหมรู้หมดฮะช่องนี้เราเอามาฝากแม้จะเป็นช่องเรียบง่ายไม่ประดิษฐ์อะไรมากอู้ตายแล้วดอกอะไรสวยงาม ดอกช้องนางทุกคนสวยมาก สวยจริงๆค่ะทุกคนนี่บรรยากาศในห้องแอร์ก็มานะฮะใครอยากทานห้องแอร์เย็นๆฉ่ำๆนะฮะสวยจริงๆทุกคนฉะนั้นเนี่ยช่องนี้นะฮะใครจะอยากทราบว่าไปเที่ยวที่ไหนแต่ที่แน่ๆเราไปลางสาดนะวันจันทร์เนี่ยเราไปถึงเราไปหาที่พักไปพักโรงแรมเลิศๆหรือไม่โรงแรมเล็กๆแต่อลังการนะเอกลักษณ์นะฮะไม่ต้องขนาดไม่ได้วัดที่ขนาดใหญ่โตแต่วัดที่การบริการสบายพักและนอนหลับฝันดีสะดวกไปไหนก็สะดวกไปงานลางสาดก็ต้องเดินออกจากที่พักสบายเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ลำบาก นะไกลแค่ไหนเราก็จะไปแล้วก็ไปพิษณุโลกอีกครั้งหนึ่งนะฮะไปไหว้ พระพุทธชินราช วรมหาวิหารซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกที่ลงท้ายว่าวรมหาวิหารนะฮะไม่ใช่อย่าลงท้ายว่าราชวรมหาวิหารนะนั่นจะเป็นกลุ่ม6วัดก็จะเป็นพวกนครพระปฐมเจดีย์นะฮะพระพุทธบาทสระบุรีราชวรมหาวิหารแล้วก็รวมถึงวัดโพวัดแจ้งอะไรเงี้ยฮะก็จะลงท้ายไม่เหมือนกับวัดใหญ่ที่พระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะเป็นพระอารามชั้นเอกเหมือนกันแต่ลงท้ายไม่เหมือนกันนะส่วนวัดบวรจะลงท้ายว่าราชวรวิหารเหมือนกับวัดพุทธชาติชัยยาก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกจะมี3ชนิดลงท้ายต่างกันไปอย่างที่วัดชัยโยวรวิหารเนี่ยจะเป็นวัด เขาเรียกว่าวัดหลวงชั้นโท แต่ลงท้ายว่าวรวิหารเฉยๆนะทุกคนนั่นถึงบอกว่าเราต้องแยกแยะให้ดีแต่ละวัดเนี่ยจะมีความเขาเรียกว่าชนิดไม่เหมือนกันของความเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชั้นโทชั้นตรีว้ายแต่ละข้างในสวยมากห้องน้ำอยู่ตรงนี้เองทุกคนจ๋า แล้วก็ต้นไม้แบบธรรมชาติสวยงามมากทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเมนูไหมก๋วยจั๊บพระนครมีข้าวหมูกรอบหมูกรอบหมูแดงด้วยทุกคนจ๋าฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้ามาดูช่องของเรานะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ได้ง่ายนะช่องเล็กๆแบบนี้ได้มีสปอนเซอร์เข้า 30-40 กว่าตัวตอนนี้เราก็แคปเอาไว้ถ้าเกิดใครเห็นก็ช่วยแคปเอาไว้เป็นหลักฐานนิดนึงนะฮะทุกคนเพราะบางทีไม่ว่างเอาแต่ทำหลักสูตรเอาแต่นู่นนี่นั่นเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะ ร้านไหนดีร้านไหนที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือนักเดินทางด้วยใจนะฮะไม่ได้ต้อนรับเพียงเพราะว่าอยากได้เงินจากลูกค้าที่มาซื้อฉันเนี่ยร้านนั้นแสดงว่าเลิศมากนะฮะเพราะบางร้านเนี่ยเขาก็ เขาเรียกว่าใจอะใจอะนะฮะเพราะว่าบริการด้วยหัวใจไม่ใช่บริการด้วยหวังผลตอบแทนใดๆอย่างเนี้ยค่ะก๋วยจั๊บพระนครนะฮะขยายสาขากันแบบตอนนี้3สาขาแล้วนะฮะทุกคนก็ ขอบคุณที่ให้ช่องเล็กๆเราเนี่ยได้มาถ่ายเพราะบางที่เนี่ยร้านใหญ่โตอลังการเขาจะแบบไม่ให้ช่องเล็กๆถ่ายเขาบอกว่ายอดคนติดตามน้อยอะไรประมาณนี้เราก็จะแบบรู้สึกว่าไม่เป็นไรค่ะงั้นก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าช่องเราสกรีน ร้านดีโรงแรมแซ่บอยู่แล้วนะฮะฉะนั้นถ้าไม่ดีจริงก็จะไม่ได้ออกค่ะทุกคนจ๋านะฮะช่องของเราเราก็อยากจะบอกต่อไงให้โลกรู้ว่าร้านนั้นร้านนี้ดีจริงนะฮะอร่อยจริงเราถึงได้เอามาฝากชาวโลกค่ะทุกคนดูสิ เนี่ยต้นตะบองเพชรทุกคนจ๋า นี่ น่ากินไหม สวยเนาะทุกคน เนี่ย แต่เด็ดของเขาเฉยเลยทุกคน นี่นะครับทุกคน EP ที่ 2 หรือ 3 ลองตามดูกันนะฮะทุกคน รถมาโอ้ยสวยจังเลยทุกคนจ๋า อันนี้ล้ำเลิศนี่นะฮะอีกทีหนึ่งนะฮะย้ำสี่แยกวิเศษชัยชาญฮะตรงไปนี้ก็ไปสุพรรณนี้ก็เข้าเมืองอ่างทอง วิเศษชัยชาญจะเป็นเมืองดังอยู่แล้วนะฮะในวัดม่วงเนี่ยโอ้สร้างชื่ออยู่กลางทุ่งนาสวยมากทุกคนแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็เมื่อวานนักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะเดินไปค่ะทุกคน เดินไปไม่อั้นค่ะทุกคนจ้ะ อันโอเคสำหรับคลิปนี้ก่อนนะฮะทักทายกันก่อนนะฮะก่อนที่จะแซบนะฮะทุกคน